คำว่าธรรมะนี่ มันเป็นเรื่องของความบ่มีโตบ่มีตน นั่นแหละคือธรรมะ คันเรื่องใดก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่มีโตมีตน นั่นมันบ่แม่นธรรมะ ธรรมะนี่มีอยู่แล้วที่จิตของพวกเฮานี่แหละ ซึ่งมันเป็นแก่นพระศาสนา เป็นเรื่องเดียวที่พวกเฮาจะต้องเข้าใจเข้าถึงแจ้งประจักษ์ด้วยจิตให้ได้ เป็นเรื่องที่พวกเฮาจะต้องทำความเข้าใจให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าชีวิตพวกเฮามันบ่แน่นอน พวกเฮาแสวงหาอย่างเดียวในการเกิดมาแต่ละชาตินี่ พวกเฮาแสวงหาอย่างเดียวก็คือว่าต้องการพ้นทุกข์ พ้นจากวัฏฏะ วัฏฏะที่เฮาปรุงแต่งที่เฮาคิดกันอยู่ตลอดเวลานี่แหละ ปรุงแต่งเป็นอารมณ์สุข ปรุงแต่งเป็นอารมณ์ทุกข์ เฮาก็ยึดอารมณ์เจ้าของนั่นแหละ เพราะมันสมอยากได้ดังใจก็ดีใจ ก็ยึดอารมณ์ดีใจนั่น แล้วก็เชื่อว่าความดีใจนี่เกิดจากเรื่องราวแบบนี้ มีลาภ มียศ มีสรรเสริญ เฮาได้ของสิ่งนั้น เฮาก็อารมณ์ดี พอใจ ได้อารมณ์นั้นมาเป็นเจ้าของ ได้ความสุขนั้นมาเป็นเจ้าของ ได้เรื่องราวนั้นมาเป็นเจ้าของ อันเกิดจากเฮาคิด เกิดความสุขขึ้นมา เฮาก็ยึดเรื่องราวหมู่นี้ เกิดเป็นภพเป็นชาติของสุคติ ถ้าเฮาเกิดความบ่สมอยาก คิดแล้วมันบ่เป็นดังใจเจ้าของคิด มันก็เกิดอารมณ์ทุกข์ขึ้นมา ก็ยึดอารมณ์นี้ เคียดแค้น โกรธเกลียด อาฆาตพยาบาทกัน สุดท้ายก็ไปเกิดในทุคติ ไอ้ทุคติที่ว่าเกิดเนี่ยหมายถึงว่าจิตมันมาเกิดในอารมณ์นั่นเอง พวกเฮาเกิดอยู่ในภพแห่งอารมณ์สุข เกิดในภพแห่งอารมณ์ทุกข์ พวกเฮามาเกาะอารมณ์นะ เข้าใจบ่ เกาะความคิด เกาะอารมณ์ นี่แหละคือการเกิดของจิต